โอ้ ไก่ขี้ไก่ กองอย่างพูน ก็ นี่ค่ะเวลาเอามาสต็อกที่ลาน ลูกค้าก็มาซื้อที่ลานนะคะมันก็ มันก็ง่ายเนาะลูกค้าก็ไม่ได้ซื้อเยอะอย่างนี้เนาะแบบก็ใส่แบบรถ มานี้ บางคนก็ เอาสิบล้อมาใส่ บางคนก็นี่ตุ๊ก อีตุ๊กตุ๊กอีแต๊กแต๊ก
ลงตรงไหน
สวัสดีค่ะ หาเหลี่ยมก่อน ขี้ไก่ขี้ไก่ อันนี้ก็คนเอาไปใส่อะไรนะเขาเรียกอะไร ฟาร์ม ที่บ้านเนาะแถวโคราชนี่ก็เยอะนะทำส่วนมากจะทำอะไรนะทำมันเนาะทำไร่ทำมัน นี่ อ่ะเสร็จ เราก็ถึงที่ลงแล้วค่ะ วันนี้วันทำงานทำงาน ดูดูท่อเขา นี่นี่นี่
เยี่ยมอะไรเนาะ
อ่ะ อืมไปแล้วไปได้ที่ลงแล้วไป อืมขี้ไก่นู่นน่ะกงว้า เยอะมาก เอ้า เอ้า อ้าว แล้วก็ไม่เอาตัวลูกมาเทก่อน ลูกเขาทำลูกเขาทำ โอ้ เอาตัวแม่มาเทก่อนซะงั้น เออ อะไรวะ อะไรของเขาอะไรของเขา เอา ยกเลยยกเลย ขี้ไก่ขี้ไก่ ช่างเหี่ยวลัดขั้นตอน เทตัวแม่ก่อน อืม เทตัวแม่ก่อนเทตัวลูกเขา หมดแล้วสันว่า อ่าตัวแม่หมดแล้วค่ะ เออขอ รอบนี้มาแปลก ลัดขั้นตอนเอาตัวแม่ลงก่อนตัวลูก ถอยไปต่อตัวลูก เอา มองไม่เห็นเลย <laughs> ทำ
ลานลาน ลานโล่งๆนี้ใช่ไหม อ่าพอเราล้างมือล้างอะไรเสร็จใช่ไหมดันตัวลูกเสร็จดูนิดหน่อยก็ตบท้าย ตบน้ำไฟลง
<laughs>
ที่ตรง ผมไม่รู้เลยแล้วผมโทรหาพี่ชาติ เอ่อลองดูตรงดู
เดี๋ยวนี้ช่างเอี่ยวตบแม่ก่อน แล้วค่อยตบลูกนะคะหาว แกบอกว่าตบลูกเสร็จก็ ดูนิดหน่อยก็ เดินหน้าเลยแกว่างี้ดู อืม เรียบร้อยค่ะถึงแล้วถึงแล้วขี้ไก่โคราชเด้อโคราชนี่ ลงแล้วจ้าหนึ่งพ่วง ส่งขี้ไก่ สนใจก็อย่าลืมนะคะทักมาสอบถามกันได้ค่ะใครต้องการขี้ไก่นะคะขี้ไก่ ใครมีขี้ไก่แล้วจะจ้างขนส่งก็ทักมาได้หรือว่าใครยังไม่มีนะคะไม่มีที่จะ หาขี้ไก่ไม่รู้จะหาที่ไหนก็ทักมาสอบถามได้ค่ะเรามีทีมงานทีมงานค่ะ ขี้ไก่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เรียบร้อยค่ะส่งขี้ไก่จบโอ้ลาดยาวไปเลยเว้ย ที่เรานี่ อืม ตบตุ้มตั้มตุ้มตั้มเอาโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขี้ไก่ หนึ่งพ่วง พร้อม ไปกันต่อค่ะ เอฟ ซี ทีนี้ ไปไหนต่อดีนะ ถึงโชคชัยแล้วจะไปไหนต่อดีนะ ฮะ ถึงโชคชัยแล้วจะไปไหนต่อดี จะใส่งานที่ไหนไปต่อดีเนาะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ เอฟ ซี ทักทายกันได้นะคะก็เข้าสู่โหมดทำงานค่ะทำงานหลังจากที่ไปป่วนมานะคะขี้ไก่ค่ะวันนี้ส่งเรียบร้อย หนึ่งพ่วงค่ะ แถวโคราชนี่แหละค่ะ ใครอยากได้ก็อย่าลืมนะคะทักมาสอบถามกันได้ค่ะขี้ไก่ขี้ไก่